สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะก็กลับมาพบกับคุณครูลูกน้ำอีกเช่นเคยนะคะ เด็กๆวันนี้นะคะก็เป็นวันแรกของสัปดาห์นี้นะคะ ที่เราจะมาเรียนรู้กันในหน่วยหนูน้อยตาวิเศษนั่นเองค่ะเด็กๆเด็กรู้ไหมคะว่าหนูน้อยตาวิเศษนั้น เราจะมาเรียนรู้กันในเรื่องอะไรคะ เราจะมาเรียนรู้กันในเรื่องประเภทของขยะนั่นเองค่ะเด็กๆประเภทของขยะนะคะ มีทั้งหมด 4 ประเภทนั่นเองค่ะ
ด้วยกัน ขยะแต่ละประเภทนะคะ ก็จะมีถังขยะเฉพาะของเขาเลยนะคะ เห็นไหมคะเด็กๆ มีสีอะไรบ้าง โอ้โห มีทั้งสีเหลืองนะคะ สีฟ้า สีเขียว และสีแดง แล้วถังขยะแต่ละประเภทแต่ละสีนี้นะคะ จะเอาไว้ใส่ขยะอะไรบ้าง เดี๋ยวเราไปดูกันที่สีแรกกันก่อนเลยนะคะ นั่นก็คือ สีเขียว ถังขยะสีเขียวนะคะ ก็จะใส่ขยะจำพวกเศษอาหารนะคะ หรือว่าผักผลไม้นะคะ ที่เน่าที่เสียแล้วนะคะ ที่สามารถย่อยสลายได้อย่างรวดเร็วนะคะ ใช้เวลาไม่นาน แล้วเราก็สามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้ด้วยนะคะ ก็คือเราจะนำไปหมักเป็นปุ๋ยชีวภาพนะคะ สามารถนำไปใส่ต้นไม้นะคะ ใส่ผักพืชผลสวนครัวได้ ต่อไปนะคะ เป็นขยะประเภทที่ 2 ก็คือ ขยะทั่วไปมีทั้งสี ใช่แล้วสีฟ้านะคะ หรือว่าสีน้ำเงินนั่นเอง ถังขยะสีฟ้าหรือว่าขยะทั่วไปนี้นะคะ ก็จะนำขยะประเภทนะคะ เปลือกขนมซองขนมที่เด็กๆชอบทานนะคะ กล่องโฟม แก้วน้ำพลาสติก หรือจะเป็นฝาขวดน้ำนะคะ ซึ่งขยะประเภทนี้นะคะ จะใช้เวลาย่อยสลายเนี่ยนานมากเลยนะคะ แต่ก็มีบางอย่างนะคะที่สามารถนำไปผ่านเทคโนโลยีผลิตออกมาใหม่นะคะ แล้วก็กลับมาใช้งานได้ใหม่อีกครั้งหนึ่ง ต่อไปนะคะเป็นขยะรีไซเคิลนะคะ ขยะรีไซเคิลมีทั้งขยะสีเหลืองถูกต้องแล้วนะคะ ก็จะใส่ขยะประเภทลังกระดาษนะคะ หรือว่าจะเป็นกระป๋องนะคะ กระป๋องนมกระป๋องน้ำนะคะ ขวดแก้วนะคะ ขวดพลาสติก โอ้โห เยอะแยะมากมายเลยนะคะ แล้วขยะเหล่านี้นะคะ สามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้ สามารถนำไปรีไซเคิลได้นะคะ การรีไซเคิลนะคะก็คือการเอาขยะเหล่านี้นะคะ ไปเข้ากระบวนการเพื่อที่จะแปรรูปออกมากลายเป็นอย่างอื่นนะคะ อย่างเช่น กล่องนมนะคะ ก็สามารถนำไปทำหลังคาได้ หรือว่าถุงพลาสติกนะคะ ก็สามารถทำเป็นบล็อกปูพื้นนะคะ ที่เป็นก้อนอิฐได้ หลอดเครื่องดื่มก็สามารถนำไปทำเป็นหมอนได้นะคะ หรือว่ารองเท้าที่เด็กๆเอาไปทิ้งเนี่ยแหละค่ะ ก็สามารถนำเอาไปแปรรูปกลายเป็นรองเท้าแตะได้ สามารถนำเอาขวดน้ำนะคะทำไปเป็นจีวรพระได้ โอ้โห เรียกได้ว่าหลายอย่างมากมายเลยนะคะเด็กๆ และขยะประเภทสุดท้ายนะคะ ขยะอันตราย มีสีแดงนะคะ โอ้โห แถมยังมีรูปกะโหลกมาด้วย อ้าว อย่างแรกเลยนะคะ ก็จะเป็นถ่านไฟฉายถ่านนาฬิกาต่างๆนะคะ หลอดไฟที่เสียแล้ว เข็มฉีดยา กรรไกร คัตเตอร์นะคะ ใบมีดต่างๆ หรือว่าจะเป็นไฟแช็ก ขยะเหล่านี้นะคะ จะต้องแยกให้ดีเลยนะคะ เพราะว่าอาจจะเกิดอันตรายได้
เราก็มาเรียนรู้ของขยะทั้งหมดกันแล้วใช่ไหมคะเด็กๆเราก็มาทบทวนอีกครั้งนะคะว่าประเภทของขยะนะคะมีทั้งหมดกี่ประเภทคะ ใช่แล้วค่ะมีทั้งหมด4ประเภทนั่นเองค่ะเราก็มาเรียนรู้กันที่ประเภทที่1กันนะคะว่าประเภทที่1ถังสีเขียวคือถังขยะประเภทใดคะ ใช่แล้วค่ะสีเขียวนะคะคือถังขยะประเภทถังขยะเปียกนั่นเองค่ะถังที่2คือถังขยะสีน้ำเงินถังสีน้ำเงินคือเป็นขยะอะไรคะ ใช่แล้วค่ะคือถังขยะทั่วไปนั่นเองค่ะถังที่3คือถังสีเหลือง ถังสีเหลืองเป็นขยะพวกไหนคะ ใช่แล้วค่ะนั่นคือขยะรีไซเคิลนั่นเองค่ะ ถังสุดท้ายคือถังที่4ถังขยะสีแดง คือถังขยะประเภทอะไรคะ คือประเภทขยะอันตรายนั่นเองค่ะเวลาที่เด็กๆมีสิ่งของอยู่ในมือนะคะถ้าเด็กๆจะทิ้งขยะนะคะเด็กๆก็ต้องทิ้งถังขยะนะคะให้ลงตามประเภทที่เรามีนั่นเองค่ะ วันนี้นะคะคุณครูลูกน้ำก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะเด็กๆไว้พบกันใหม่นะคะในวันพรุ่งนี้ค่ะบ๊ายบาย